也要花无缺杀。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำประวัติและเรื่องราวคร่าวๆของหยวนปิงเหยียนนะครับ นางเอกซีรีส์เรื่องหอสดับหิมะ ปลดผนึกหัวใจนะครับ หยวนปิงเหยียนเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นชาวเมืองเซี่ยงไฮ้ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนัก สี่สิบห้า หยวนเป็นแซ่ปิง แปลว่าน้ำแข็งและเป็นสัญลักษณ์ของความสงบเยือกเย็น เฉลียวฉลาดด้วย ส่วนเหยียนแปลว่างดงาม กระตระการตา เช่นภาพวาดทิวทัศน์ รวมความแล้วก็ชื่อนางจึงตรงกับคำว่าคริสตัลซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษของนางนั่นเองนะครับ หยวนนั้นเกิดมาในครอบครัวข้าราชการ พ่อกับแม่เป็นข้าราชการทั้งคู่ ทั้งสองจึงงานยุ่งมาก ดังนั้นในวัยเด็ก เธอจึงถูกเลี้ยงดูมาโดยคุณปู่คุณย่า เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการในวัยเด็ก คุณแม่ของเธอจึงสอนกู้เจิงให้ตั้งแต่เธออายุหกขวบ เนื่องจากตอนเป็นเด็กหยวนเป็นคนกินอาหารยาก เธอไม่ค่อยอยากทานอาหาร แม่ของเธอจึงส่งเธอไปเรียนเต้นรำ โดยคิดว่าจะให้ลูกสาวของเธอออกกำลังกายบ้าง พอเหนื่อยๆมา เด็กก็คงหิวและกินข้าวได้เอง แต่ความคิดแม่ผิดพลาดไปหน่อย เมื่อหยวนได้เข้าเรียนที่ เซี่ยงไฮ้แดนสคูล เธอกลับเรียนอย่างกระตือรือร้นตั้งใจ จนครูสอนเต้นรำประจำโรงเรียน เลือกเธอให้เป็นหนึ่งในทีมนักเต้นรุ่นเด็กของโรงเรียน ตอนแรกแม่ของเธอก็คัดค้าน เพราะกลัวว่าการฝึกที่เข้มงวดจะเป็นอันตรายต่อลูกสาว รวมทั้งหวงว่าเด็กจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆ แต่ในที่สุดหยวนก็ได้เข้าร่วมเซี่ยงไฮ้ Original Little Partner Art Team และต่อจากนั้นทีมกลุ่มศิลปะการแสดงของหยวนก็เดินทางตระเวนแสดงชัวร์ไปทั่วโลกทั้งฝรั่งเศส อเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และประเทศอื่นๆ เป็นเวลานานถึง สิบ กว่าปีนะครับ จากประวัติในวัยเด็กก่อนเข้าวงการจะเห็นว่าหยวนปิงเหยียนเป็นนักเต้นที่เก่งและมากประสบการณ์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเป็นนักแสดงของเธอในเวลาต่อมานะครับ ทำให้แสดงฉากต่อสู้โหนสลิงได้เป็นอย่างดี เธอก็ยังฝึกซ้อมการเต้นฟิตร่างกายอยู่เป็นประจำตามรูปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ นี่ก็คือประวัติของเธอในวัยเด็ก ประวัติก่อนที่เธอจะเข้ามาเป็นนักแสดงก่อนที่จะเข้ามาในวงการนะครับ ซึ่งเธอก็เป็นนักเต้นที่มีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กนะครับ และโด่งดังเลยทีเดียวนะครับ ตี๋ลี่เร่อปาหรือดินลาบาดินมูรัต นางเอกสาวชาวจีน เชื้อสายอุยกูร์ โด่งดังจากละครสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี และมีผลงานอีกมากมายทั้งซีรีส์ภาพยนตร์ ถ่ายแบบร้องเพลง เต้น พากย์เสียง นอกจากความสามารถที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ความสวยของเธอที่มีใบหน้าคมตากลมโต จมูกดูเป็นสัน ผิวดูสุภาพดี ก็สะกดสายตาแฟนๆให้หลงรักได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะอยู่ในแฟชั่นสไตล์ไหนๆ ตี๋ลี่เร่อปาก็สวยดูดีทุกลุคทุก สไตล์เลยนะครับ ตี๋ลี่เร่อปาเธอเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่อุรุมซี เซียนเจียงประเทศจีนนะครับ ซึ่งเธอก็ถือสัญชาติจีนนะครับ ส่วนสูงก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร จบจากวิทยาลัยการละครเซี่ยงไฮ้ อาชีพก็เป็นนักแสดงและนางแบบนะครับ และเธอเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบันนะครับ ตี๋ลี่เร่อปาเป็นนักแสดงหญิงชาวจีน ที่มีชื่อเสียงมาจากโทรทัศน์เรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี และขอหยุดหัวใจที่ยายจอมยุ่ง นอกจากการแสดงแล้วยังมีความสามารถด้านเต้นและการร้องเพลง เธอพูดภาษาอุยกูร์ จีนถิ่นเซียนเจียง จีนกลาง อังกฤษ และเกาหลีนะครับ หลังจากจบการศึกษา ตี๋ลี่เร่อปาก็ได้แสดงนำในละครโทรทัศน์เรื่องอนาฮาน เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นละครท้องถิ่นฉายทางสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในเขตปกครองตนเองเซียนเจียง ละครเรื่องดังกล่าวได้รับการเสนอชื่อเป็นละครโทรทัศน์ดีเด่นในงาน Flying God the Award ครั้งที่ สามสิบ หลังจากนั้นเธอก็ได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ J-Word Studio และร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง We Love กระทั่งในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอแสดงนำในละครโทรทัศน์มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ ซึ่งทำให้เธอได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงมากขึ้น และในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตี๋ลี่เร่อปาก็ได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องกลัดรัก ซึ่งเป็นละครรักตลกและเป็น และเธอต้องรับบทเป็นนักร้องจอมทะเล้นจากละครเรื่องดังกล่าวทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งที่ผู้ชมชื่นชอบที่สุด จากงานไซน่าทีวีรามาอวอร์ด ครั้งที่ เจ็ด และในปีเดียวกันนี้เธอก็ยังได้แสดงซีรีส์ The Black Light of Love ซึ่งเธอก็เป็นนักแสดงหลักนะครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอได้แสดงนำในละครเรื่อง Hot Girl จากละครดังกล่าว เธอได้รับ รางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในปีนั้น และในปีเดียวกัน เธอแสดงภาพยนตร์รักตลกเรื่องวุ่นนักรักยายจอมดื้อ ถือเป็นผลงานจอเงินที่ยิ่งใหญ่ เรื่องแรกซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในเทศกาลภาพยนตร์จีน บินเต็น สองพันสิบหก และในปีเดียวกันนี้เธอก็ได้แสดงซีรีส์เรื่อง The Ladder of Love และหลิวซานแมน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เธอก็แสดงนำในละครรักตลกเรื่องขอหยุดหัวใจที่ยายจอมยุ่ง ซึ่งเป็นละครโทรทัศน์นะทำซ้ำดัดแปลงมาจากละครของประเทศเกาหลีใต้เรื่อง She Was Pretty จากการแสดงละครดังกล่าวทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากงานไซน่าทีวี Golden Eagle Award ต่อมาเธอแสดงในละครเรื่องสามชาติสามภพปะท้อสิบหลี ซึ่งได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ และยิ่งทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เธอได้รับการเสนอชื่อเป็นนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในงานเทศกาลโทรทัศน์เซี่ยงไฮ้ครั้งที่ ยี่สิบสาม ในปีเดียวกัน เธอก็ยังเข้าร่วมในรายการ Running Man ในฤดูกาลที่ ห้า และเธอยังเป็นนักแสดงนำในละครโทรทัศน์เรื่องเล่รักบัลลังก์เลือด รวมทั้งแสดงนำในภาพยนตร์จินตนิมิต เรื่องนามิยะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ทำซ้ำดัดแปลงจาก หนังสือปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอก็ได้แสดงภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง ยี่สิบเอ็ด กะรัต ในปีเดียวกัน เธอแสดงนำในละครโทรทัศน์กำลังภายในแนวสุขนาฏกรรมเรื่องเพียงใจในเพลงพิณ รวมถึงแสดงนำในละครโทรทัศน์ จีนวิทยาศาสตร์สุขนาฏกรรมเรื่องฝันนี้ที่มีเธอด้วยความนิยมเป็นอย่างมาก เธอจึงได้รับตำแหน่งเทพธิดาเหยี่ยวทองคำในเทศกาลศิลปะไชน่าโกลเด้นอีเกิลทีวีครั้งที่ สิบสอง และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอก็ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์จินตนิมิตเรื่อง Saga of Light รับบทเป็นฉางเอ๋อ และยังแสดงนำในละครแนวจินตนิมิตสุขนาฏกรรมเรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนยอีกด้วยนะครับ นอกจากเธอเป็นนักแสดงจีนที่มีความโดดเด่นแล้ว เธอก็ยังเป็นนักแสดงหญิงจากจีนที่มียี่ห้อสินค้าต้องการให้เธอ ทูตราสินค้าโฆษณาต่างๆอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าโภคภัณฑ์สินค้าความงามและขายปลีกส่ง รวมถึงเป็นผู้นำเสนอสินค้าจำพวกโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆอีกด้วยนะครับ นี่ก็ถือเป็นว่าเป็นนักแสดงชาวจีนอีกคนหนึ่งที่ได้รับความนิยมและโด่งดังเป็นอย่างมากอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ที่กล่าวมานี้ยังไม่รวมถึงละครซีรีส์และภาพยนตร์ที่เธอได้แสดงร่วมอีกหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ